สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าศูนย์บัญชาการภูมิภาคกลางของกองทัพสหรัฐหรือว่าเซนต์คอม ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเกิดอุบัติเหตุกับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐระหว่างกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในภูมิภาคทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซีเรีย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ทหารบาดเจ็บทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบสอง นาย ซึ่งแต่ละนายนั้นก็บาดเจ็บแตกต่างกันออกไปมากบ้างน้อยบ้าง โดยมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย สิบ นายต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ทั้งนี้รายงานของเซนต์คอมไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเฮลิคอปเตอร์ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นเป็นรุ่นใด แต่ยืนยันว่าไม่ได้ถูกโจมตี และทุกฝ่ายเกี่ยวข้องกำลังร่วมกันตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ปัจจุบันนั้นกองทัพสหรัฐประจำการทหารในซีเรียอย่างเป็นทางการประมาณ หนึ่งพัน นาย ส่วนใหญ่ปักหลักอยู่ทางตะวันออก ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันของประเทศซีเรีย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ของกองทัพสหรัฐ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในภาคตะวันออกของซีเรีย ซึ่งเชื่อว่าเป็นแหล่งกบดานของกองกำลังนักรบนิยมอิหร่าน และมีความเกี่ยวข้องกับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน หรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ตอบโต้เหตุการณ์โดรนของอิหร่านโจมตีฐานทัพสหรัฐใกล้กับเมืองฮัสซาเค ส่งผลให้บุคลากรสัญญาจ้างของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย และได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน อีกทั้งมีทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อยห้านาย ด้านองค์กรสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียหรือว่า เอส โอ เอช อาร์ รายงานในเวลานั้นว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพสหรัฐทั้งนั้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า ราย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับกองทัพสหรัฐที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ในประเทศซีเรียที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทางด้านชาติต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นก็พยายามเรียกร้องที่จะให้กองทัพต่างชาติที่เข้าไปปักหลักอยู่ในประเทศซีเรียนั้นถอนกำลังออกไป ซึ่งการเข้าไปนั้นเนี่ยเข้าไปโดยไม่ได้รับเชิญหนึ่งในนั้นก็คือกองทัพสหรัฐซึ่งปัจจุบันนั้นยังคงปฏิบัติการอยู่ในประเทศซีเรียแล้วก็นี่แหละครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ทหารได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นาย แต่พวกเขายืนยันนะครับว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากถูกโจมตีแต่อย่างใด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อหลังจากนี้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใดกันแน่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ